สมัครยาณสีโลรองเจ้าวาดวัดฝายหินเจ้า
เจริญพรนะพิสมัย
กราบนมัสการพระอาจารย์นรักปัญโยนันท์เจ้า
โยมปี้
เจ้า สวัสดีไอ้หนุ่ยสว่างเมฆเจ้า
ครับผมสวัสดีครับพี่สมัยครับผม
สวัสดีคุณผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกคนทุกท่านที่กำลังรับฟังรายการธรรมะคลายเครียดอยู่ในขณะนี้นะเจ้า วันนี้ทีมงานธรรมะคลายเครียดของเรากลับมาพบปะกับคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคย ทุกวันเสาร์และก็วันอาทิตย์สามทุ่มเป็นต้นไปถึงเที่ยงคืนเจ้า เราจะมาพบปะกันณคลื่นนี้ วันนี้ทีมงานก็อาจารย์เอาลักเข้ามาแล้วนะเจ้าแต่คืนขาดไปหนึ่งวันแล้วก็มีพี่แหนนเจ็ดสีมาเล่านิทานแตนเจ้า แล้ววันนี้พี่แหนนเจ็ดสีไทยลา ยังยังมาแล้วเตอเพราะว่าว่าเจ็ดลินมาแล้วแต่เจ้า ที่เราก็ได้ฟังเตะไปเนาะนี่เพื่อนก็สวด สวดแปลซ้ำนะที่จริงสวดแปลนี่ก็ดีไปอย่างนะมันทำให้เราได้หูเนาะแต่ว่าก็คงคนยาวขนาดนี้ก็ตอนนี้นิมนต์จากสมัครเจ้า
สิบนิ้วอัญชลีวันทาอธิวาทขอนอบน้อมก้มกราบแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตลอดถึงพระอรหันต์ผู้บรรลุธรรม ด้วยความเคารพอย่างสูง <coughs> สิบนิ้วขอกราบถวายความเคารพพระมหาเถรานุเถระทุกตนผู้มีคุณูปการ ด้วยความเคารพอย่างสูง แล้วก็ถวายความเคารพหลวงพ่อพระครูสมุวิศวัตวรกิจโจ หลวงพ่อเจ้าวาดวัดฝายหิน หลวงพ่อผู้อำนวยการสถานีพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม แล้วก็หลวงพ่อมีเมตตาธรรมอย่างสูง ถวายความเคารพครูบาอาจารย์ทุกตน นมัสการอาจารย์นรักษ์ครับผม
ครับนมัสการครับ
ครับผม เจริญพรโยมพิสมัยหัวหน้ารายการธรรมะคลายเครียด
เจ้านมัสการเจ้า
เจ้าเจริญพรลุงหนุ่ยเด้อ
ครับผมนมัสการครับอาจารย์ครับ
เจ้าเจริญพรพ่ออาจารย์เจ็ดสี แล้วก็เจริญพรท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านเด้อขอเจริญพร
กราบนอบน้อม ยังคุณพระติไตรรัตนผ่านแผ้ว พระแก้วเจ้าทั้งสามประการ หมายมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อันเป็นสรณะที่เปิ้งของหมู่เฮาทั้งหลาย ขอกราบไหว้สาบุญญาปรมีธรรม ท่านอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนาการศึกษาและวัฒนธรรม จุดห้าศูนย์ ท่านเจ้าอาวาสวัดฝายหินพร้อมไปด้วยพระสงฆ์เณรทุกรูปทุกองค์ด้วยความเคารพอย่างสูงสุดจริงครับผม ขอกราบนมัสการท่านอาจารย์ท่านพระครูใบฎีกาสมัครญาณสีโลด้วยความเคารพครับผม
ครับผมอาจารย์อารักษ์ครับ
และก็ สวัสดีโยมปี้พิสมัยผู้ดำเนินรายการ
สวัสดีเจ้าเออโทษที นมัสการเจ้า
ลุงหนุ่ยเนอร์
ครับนมัสการครับอาจารย์ครับผม
อ่าแล้วก็ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมสาธุชนคนดีเฮาทุกท่าน มาเนอร์ แต่คืนนี้ ตั้งใจว่าจะจัดอยู่ แต่ว่ามันหมดแหงแน่ซื่อศรัทธาญาติโยมมันอ่อนเพลีย พออ่อนเพลียไปแล้วมัน มันง่วงมันหมดแหงเลย <laughs> โอ้แต่คืนนี้เนาะเพราะว่า มันหลายเรื่องหลายราว อืมตังวัดก็มีงานตังวัดเนาะอ่าที่ชาปนสถานเปิ่นตาลเมนเผาศพ พอถวายเมนเผาศพอาของอาตมาภาพก็ซ้ำมาเสีย เสียตั้งแต่วันอังคารละเปิ้นเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านเก่า อดีตพ่อหลวงบ้านเก่า แล้วเปิ้น ตั้งแต่วันการ กว่าที่จะชาปนกิจก่อนตะวานี้ แล้วก็แขกเรือก็นัก กว่าที่จะ ชาปนกิจกว่าที่จะเผาศพได้ก็สองโมงบ่ายสองโมงปลายๆเนาะ พอจะจัดรายการแล้วมันมามีแหงละซะได้ แต่ว่านี่ต้องแต่คืนนี้ต้องขอสุมาอภัย ก็ อ่า อย่าได้อย่าได้ก็วันนี้มาแล้วเนอะแม่สุพิษ แต่กี้ช่วงหกโมงแต่กี้แม่สุพิษว่า แม่กันฟังหาลูกเนนเอาสุมาเนอะอ่ะมาแก้ต่างแก้ตัวเพื่อนเนอะ อ่าแล้วก็ ยายนาเนอะที่ดอยสะเก็ดยายนาอยู่แม่ห้องคล้ายดอยสะเก็ดเพิ่นฝากความกระเติงมาหาโยมปี้พี่สมัยเด้อเนอะ
งั้นแม่ แม่วันนา
อ่า เออนั่นนะ
เจ้า
เปิ้นบอกว่ายายนาเปิ้นบอกเออเปิ้นบอกว่า
เจ้า แม่วันนา
อ่าแล้วเปิ้นว่าเอ้าฟังอยู่นะแต่ก็บ่ได้โทรหาแต่ขอฝากความคิดถึงหาสมัยเตเนอร์อ่าเปิ้นอยู่แม่ห้องไคร้ดอยสะเก็ดเนาะไปปะกันวันก่อนนะเพราะว่าอาตมาภาพได้เดินทางไปร่วมทำบุญเปิ้นวันก่อนแต่ตะวาบ่ได้ไปหอมเปิ้นวันก่อนแล้วก็ไปปะใส่เปิ้นเปิ้นก็บอกว่าเนี่ยมาจวนที่สมัยมาตมันคนที่แม่เหยนี่เนาะเออเปิ้นว่าเนี่ยมาจวนที่สมัยมาตัวโอ้โหมันคนที่ทั้งที่เดียวกันแม่เหยอืมอ่ะตึงวันนี่นะอ่าจัดวิทยุนะคนตี้เลยแม่เหยบ่ได้จัดอยู่ที่เดียวกันนี่เนาะคนตี้คนตังคนจอกคนแข่งแม่ริมมีละปูนมีเชียงใหม่มีอ่าเดียวกันนี่เนาะก็อู้ให้เปิ้นฟังนะเปิ้นก็เข้าใจนะก็ฝากความกระเติงหานักๆเน้อเหรออ่าต่อไปก็เจอลุงหนุ่ยครับ
จ้า ต้อง
ครับผมขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณแม่วันนาตัวที่ยังก็ต้องหาเนาะก็แสดงว่าเพิ่นยังฟังอยู่ตลอด
เปิ้นฟังอยู่เปิ้นบอกว่าเปิ้นเปิ้นฟังประจำแต่เปิ้นว่ามาโทรมาได้
เจ้า อันนี้เพิ่นเป็นแฟนรายการตั้งแต่แรกๆนะเนี่ย
นะนะเปิ้นบอกนะ
สมัยก็กันเดี๋ยวก่อนพระครูปริยัติเตรียมนิสาเป็นมหาสวัยเนาะ
โอ้
บ้านเขาเพิ่นอยู่ตรงปูนอาจารย์พระมหาสวัยเนาะ
โอ้
เจ๊หน่วยเจ้า
ครับผมครับขอกราบนอบน้อมพระเถรานุเถระทุกรูปทุกตนทุกองค์ครับราชการเนรเด็กน้อยทุกตนองค์ครับผมครับขอกราบนมัสการอาจารย์พระครูสมุวิศวัตวรกิจโจครับผมเมตตาเวลาธรรมะคลายเครียดครับผมครับนมัสการพระครูบดิกาอาจารย์ธรรมะครับ
เจริญพรลุงหนุ่ย
นมัสการพระครูอาจารย์เอาละครับผม
สวัสดีลุงหนุ่ย
สวัสดีพี่วิสมัยครับผม
เจ้า
มาคลายเครียดทุกท่านทุกคนครับผมครับบรรยากาศดีนะฝนตกเอ๊มหาท่านนั้นอ่ามิชนุนี่ชอบจุ่มเย็นนะฝนตกสะดวกอ่ะ
ตั้งแต่เปิ้นเสียวันแรกนะฝนก็ตกแบบเนี้ย
ครับ
วันที่น้องไปเลี้ยงน้ำเต้าหู้นะฝนก็ใส่มาบ้างบ้าง
โอ้
โอ้ตายละ
ตกอ่ะครับ
ขนาดอันออยขับรถเนาะ หล่นไปหารถนะยังเปี้ยนะ
ครับ
อันต้นมาเอาจ้องหัวเขาเปี้ยแล้วก่อน
ครับ
ถูกได้เอาภาพล้อเขียนไปด้วยนะ
ดอก
เพราะว่าหัวรถจะเข้าไปได้ตอนแรกนะ
ครับ
เออแต่ว่าโทรถามพี่หนานเจสีละว่าพี่หนานเจสีว่าเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
อืม
แต่เข้าได้อยู่นะถ้าไปเด็กกว่านั้นก็คงเข้ายากว่าไปสักห้าโมงปลายนะ
โอ้
ไปไล่เลี่ยงน้ำเต้าหู้เถอะ
ครับ
น้ำเต้าหู้ไปก่อนเราน้อยเดียว
อืม
ก่อน
<laughs>
<laughs> เขาก็ไล่หลังต่อยไปอ่ะกับพับล้อเข็นที่อาจารย์เฮือไปตัว
อืม
กว่าว่าได้เตียวน้องสาว
โอ้โหเออ
จะกลับ
ดีแล้ว
เนาะ
มาจ้ะแล้วก็คนก็ต้องมาตกอย่างเงี้ย
อืม
นั่งรถเบนซ์ซ้ำอ๋อ
เออพอดีพอดีมันรถเข้าไปได้เนาะยังแขวนหน่อยก็น้องสาวก็ถอยรถไปจนถึงเต็นท์หมดเลย
ดอก
อืมก็เอาลงเลยเนาะ
ครับ
อืม
นี่พี่นานเจ็ดสีติด
อ๋อก็ไม่แน่นะแกว่าจะคืนเนาะ
ครับ
แล้วอาจจะมาอยู่ใจชอบหรอก <laughs> เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะชอบแบบไหนเนาะ
สูสีโยยี
อืม เออฟังคนฟังรายการนี้ตอนนักนะเขารู้ว่ามันก็เต็ม
โอ้โอ้แบบนี้พวกผ้าพวกหัวไปแล้วเนอะ
<laughs>
โอ้แต่นะ
อืม
ท่านนักวิชาการน่ะไอ้หนุ่ย
อืม
ใครมาฟังเขาฮะ
อืม
ฟังเลย
ของมันคว่ำหรอกเขาก็ปืดไงอ่ะ
ชอบ
โอ้มีก็กล่อม
หมอหมอเล่นบอกอันระดับสูงๆเนี่ยนะไผ่ตึงฟัง
ก็ไม่มีไหนเข้า
อืม
คนจะไประดับสูงๆเหมือนกันนะจ๊ะ
อันนี้
สุกกลุ่มไหนกลุ่มกลุ่มไหนกลุ่มเนี่ยกะ
กลุ่มไผ่กลุ่มมัน
ครับ
ใช่กูผาที่
เอา กลุ่มเอาเนี่ยมันรุ่นโบราณหรอกเนี่ยวัตถุโบราณน่ะน่าจะเนาะ
<laughs>
คนเอารุ่นวัตถุโบราณเนี่ย
เออ
เอ่อเพื่อใส่เคงหรอกอย่าใส่เคงไว้ก่อนห้อยเขาเสาก่อนเนี่ย
อืม
เอาปันปันพวกซื้อของเก่ามาบอกบอกนะ
<laughs>
แล้วแล้วก็แล้วก็เชื่อก็ว่าอย่างอย่างรายการเฮานะเขาก็หาเงินง่ายเนี่ยโดยเออประกาศเอิ้นหันเอิ้นนี่เออ
ครับ
ก็มีคนหอม
ครับ
เนาะ
นะ
คนหอมแต่เดี๋ยวนี้ของเอ่อน้ำเต้าหู้ที่จะไปเลี้ยงเนี่ยขาดสตางค์ไปอยู่หกสิบบาทต่อเนาะ
นะ โอ้โห
อืม อืม
หกสิบบาท
โอ
ขายที่โอน้มาเนอะมันต้องได้มันโป๊ะตรงนี้
จิกปิกจิกปิกจ้อป้อเอาไปถึงเส้นชัยแล้วก็ว่าวิบไปอย่างละ
เป็นยัง
วิทย์ไปหน่อยอยู่นะ
อ่าวิบไปหน่อย
เขาก็เขาก็เติมเหียกะโอ้ย
เนี่ยเนี่ยเปิดของเราว่าอย่าไปอย่าไปประมาทเงินสองห้าห้าสิบมันวิบไปก็จะมาโคบบอกอย่าง
มัน มันก็บ่ถึงห้าปันน่ะเนาะ
อ๋อ
โอ้
อืม
โห
นะพอมีสลึงมันตรงให้ครบบาทเนี่ย
เนาะ
นะ
มีมีสามบาทฟาดก๋วยเตี๋ยวจนหมดเกลี้ยงเนาะ
เออ
อ่า
ประเดี๋ยวไม่ได้
มีสามบาท
บาท
ไปกาดไปคล้องเขี้ยอ่าไปคล้องอืม
แต่ก่อน
อันเปียดไข่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวร้อนเลยเนาะ
มีอันตลก
เออ
แต่ก่อนนั้นเป็นนักเรียนไหวอันตลก
เนี่ยเนาะ
มีสลึงพึงมาจบให้ครบบาทเนี่ยถึงสามบาทฟาดก๋วยเตี๋ยวจุดเที่ยงอะ
ตังใส่ถุงตังใส่ถุงเตียวนะว่องหัดรอนอนคว่ำพื้นหัวขวเขาลากตัง
จ้ะ
มันเกี่ยมเหรอ
อ่ะ
โอ้แต่ก่อนแต่ก่อนนั้นสองบาทนี่สบายมากนำไปแข่งกิน
ตัง อ๋อก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวถ้วยบาทรอก่อนนะอ่ะก๋วยเตี๋ยวถ้วยบาทลูกชิ้นสองแกนเมื่อกี้ลูกชิ้นเตี้ยไว้มาลูนก่อนแกงไปกันมาสอกเออคว่ำมาอย่าเออช่วยน้ำกี่ต่อ
นะ แล้วประเดี๋ยวนี้เขาอู้กันสามคนแล้วอาจารย์สมัครก็มีไหน
อาจารย์สมัครกำลังอยู่ในมติหนึ่งอยู่กำลังทบทวนขี้เก่าขี้หลังอยู่
ที่ที่ไทยว่า
อืม
เออชอบชอบชอบไม่ไหวจังแซวอาจารย์สมัครเลยหรอก
อืม
ถ้ามาถ้ามาเก๋เขาอู้ก็ถ้าอย่ามาอู้อีกหรอก
อืม
ฟังกับเพื่อนอู้ไปร้อยกำ
อืม
ได้สักกำแต่ว่า
อยู่มติหนึ่งหรอกอยู่มติหนึ่งกำลังทวนเลย
บาตกา อาใหม่นิมนต์บิณฑบาตกา
ทวนข้อมูลอยู่
นิมนต์บิณฑบาตกา
ครับ ครับ
เห็นว่าพระน้อย
บิณฑบาตติ๊กๆอ่ะเนาะ
พระน้อยนิมนต์
เนี่ย
จะ
สอง
จะมา
สอง
บิณฑบาตอะ
สองทุ่มปลายเจ็ดบาทมารออะไรอ่ะโอ้
นะ
งีบงีบไปนึกว่า
แต่เอาละ
นึกว่า
สองทุ่มปลายสามทุ่มมาถึงได้เจ็ดบาทควมรออะไรอ่ะ
นึกว่าหกโมงเช้า งีบงีบงีบไปตื่นขึ้นมา
ฮะ
งีบงีบไปนึกว่าน้าใหม่นิมนต์บิณฑบาต
เออ
คนละวัดกันก้า พระน้อย faihin กา
เอ๊ะ
เพลงอ่ะ
มา นี่เพลงอย่างห้อง
กิน หรือยังอุ้ย
เพลงอย่างห้องนี่
รอทางรอนางที่รอทางที่นางรองของสิริพรอำไพพงษ์
แน่ใจ
อืม
แล้วเลยว่าจะถามคำถามไม่อยาก
อ่า
ต้องฟังเพลงนี้ให้ดีแล้วก็ไปตั้งคำถามตั้งคำถามยังไม่ถามเป็นสีนะ
เนี่ยแล้ว แล้วเขาชวนเขาไปกินข้าวที่ไหนอ่ะเนี่ย
เออเดี๋ยวน้องจะฟังไอ้หนุ่ยถามน้องแต่น้องหวานน้องบอกเฮ้ยแต่มันเป็นไปกินข้าวขาหมูหน่อย
เออ
มาเต้ยเพลงสาววันบางกรวยไม่ได้
ครับ
อืม
เออ
รอทางที่นางรองของสิริพรเนอะเดี๋ยวพอจะรอฟังว่ามันจะมีคำถามตรงไหน
โอ้ยาวนักปิ้งวันนี้
อืม
ศูนย์ห้าสาม
ปลาซังปลาซัง
สองสองหกศูนย์ห้าแปดเก้า
เต่าไหสันซ้ายหลงไม่ย่อยหรอไม่ย่อยไม่ได้กินได้ยินเสียงเบิร์นแล้วเหรอ
อ่า
เรื่องหากัน
เปิ้นว่าเปิ้นฟังอยู่
เรื่องหากับเจ้า
เจ้าว่า
อ๋อมาแล้วไม่หลง
นมัสการพระครูใบฎีกาสมัครญาณสิโลค่ะ
อ๋อพี่ก่อน
เจริญพร ก่อน
แม่เหลืองละห
การทุกวันนะค่ะ
งเลย แค่ยิงจับเสียงมาได้พี่ก้อน
อืมว่าว่ากะ
แม่นี่แม่สมศรี
เออ
ไหนจ้าสวัสดีด้วยจ้า
กา
เออ
ไหนที่ตอน
จำเพลงได้
ฟังเพลงที่เมื่อคืนที่อาจารย์เจ็ดสี
คณะเพลงเจ้าบุตรตอน
ถึงเรื่อง
ได้สักวัก
ของเตือนใจบุญรักษาอาจารย์สมัครชื่อเพลงขงเบ้งเอ้ยขงเบ้งดูดาวใช่ป่ะไม่รู้นะของเตือนใจบุญรัก
เพลงเหรอ
ขงเบ้งดูดาว
ของเพลงดูดาว
จ้ะ
ใครใครลอง
ของของเตือนใจบุญรักษาอาจารย์สมัคร
ใส่ห้องเหรอ
แต่
เตือน
เตือน
ไม่รู้
ใจ
ใจ
จำชื่อ
เตือนใจบุญพระรักษา
ได้ไม่รู้เปล่าไม่รู้ เพราะเมื่อคืนพี่หนานเจ็ดสีอัน อันพูดถึงอันเนี้ยเรื่องสามก๊กเรื่อง
ของเบ่งดูดาว
อันเนี้ย ก็เลยอยากฟัง
ของแม่เตือนใจ
จ้ะ ถ้ามันมีนะ จำได้ไหมจ๊ะ
เจ้า
เราหาเจอไหม
ครับ
เจ้าเจ้าเจ้า
เจ้าขอบคุณ
เจอไหม
คงเบ่งดูดาวเอ๋ยใจสู้อย่า
นมัสการเจ้า ใช่ที่ไหน
ของแม่เตือนใจบุญพระรักษา
แม่นก็อันอาจารย์นี่นะชื่อเพลงแม่นกว่าค่ะ
ครับครับแม่นละ
เจ้าขอบคุณเจ้า
เจ้ากราบไหว้สาพระอาจารย์ท่านพระครูสมุห์วิวัฒน์วรากิจโจผู้อำนวยการสถานีคลื่น หนึ่งศูนย์สี่จุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ เจ้าวาดวัดฝายหินเจ้า กราบไหว้สาพระครูใบฎีกาสมัครญาณสิโรเจ้า
เจริญพรแม่พร
กราบไหว้สาพระอาจารย์ในบ้านเจ้า
สวัสดีแม่พร
เจ้าสวัสดีน้องใหม่เจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้าพี่พรเจ้า
พี่ลุงนุยเจ้า
ครับผมเลยครับผม
สวัสดีธรรมะคลายเครียดทุกท่าน วันนี้ลูกน้องลุงนุยยังมาเสียงแหลมแซ่ผูล้ำเหลือแต่
ฮะ
ศิลปินเนี่ยวันหาเออเสียงดังขนาดอ่ะ แต่ลูกน้องลุงนุยนะไอ้โหล
ไม่
เจ้าค่ะ เออ
สวัสดีพี่น้องจะขอเพลง
ถ้าถ้ามาอยู่แถวนี้นะโดนไฟสิมโมโดดละ
ของแฟนแฟนทิ้งนะเจ้า
เนาะถ้ามาอยู่แถวนี้นะมันโดนไฟสิมโมโดดออกหมดอะ
จะขอแฟนมันดึงเนี่ยมีห้ามยังอ่ะ เจ้า คุณเจ้าสวัสดีเจ้า
เอา นักร้องอ่ะเอาใส่นักร้องเก่าลูก
แล้วว่ามีฮะล่ะ
หืม
เสียงดังปะท้อ
เอา เดี๋ยว วันเสาร์อาทิตย์ก็เสียงดังเนอะวันธรรมดาก็ไม่ค่อยมีไดเดี๋ยว
คำแรก ตะกี้ ตะกี้มันเงียบแต่นะแกเอาปลามาอย่างว่า
ครับ เออ
พอเข้ารายการมาแล้วงอนแงดงอนแงด
เออ
ครับผม
เนาะ
เจ้า
กราบ
ไอ้พงษ์
นมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ครับผม สวัสดี นะครับ พอดีไปทางบ้านตัวเลิกครับผมไปทางแม่แม่ศิลปินบรรทัดผม นี่เอาเพลงรักเธอที่สุดของสุนารีนะครับ
ฮะ
รักเธอที่สุดของสุนารีราชสีมา
รักเธอที่สุด
อ๋อ อ๋อมันมีสองเพลงเนาะก็รักเธอที่สุดของ เสรี
ครับ
รุ่งสว่างกับรักเธอที่สุดของสุนารีเนาะ
เอาสุนารีนะครับเด้อ
ครับ
เจ้า
ผม
เพลงนี่ก็ม่วนนะทำนองมันอย่างเดียวกันเนาะ
<laughs>
เจ้า
เจ้าน้องไหม
เจ้า มาแล้ว
มาถามท่านสมัครเจ้าท่านในรักเจ้า
สวัสดีแม่อารี
ที่น้องไหมเจ้าสวัสดีไอ้หนุ่ยด้วยนะเจ้า
ครับผมดีครับ
น้องไหม ขอ
เจ้า
ขออิจฉาตายายนะเจ้าของเสรี
อิจฉาตายายโอ้เข้ากันพอดี
เจ้า
เข้ากันพอดีต่อเพลงขอให้ฝูง
เจ้า
เออทำนองมันใกล้กัน
ครับ
อิจฉาตายาย
เดี๋ยวไอ้วางก็บอกไอ้วางก็บอกมันเสียงมันจดเสียงดังไปอ่ะเนาะ
แล้วแต่ถ้าเพลงจบเดี๋ยวก็ไปฮับเรา
เนาะ อืมเสียงดังไป
ไอ้หนุ่ย ไอ้หนุ่ยตุ่มได้อู้ลูก
ฮัลโหล
ว่าก่อนก็ได้
ฮัลโหล
จ้าพี่พร
ฮัลโหล พี่พรขอฟังเพลงสาวเพชรบุรีเด้อ
สาวเพชรบุรี
เจ้า
เจ้า แต่ว่าหนุ่มเพชรบุรี เดียวสาวเพชรบุรี
อ่า
เปิดตะคืน หนุ่มหนุ่มทุ่งกระโจมทอง
ทองนี่เนาะ
นี่สาวเพชรบุรี เจ้าพี่พร วางได้เลยเจ้า ได้หลายเพลงแล้วเรา อ่ะเริ่มเปิดได้แล้วเจ้าเนาะ
ครับ
อย่าลืมเนอะมีหลายเพลงนะช่วยกันจำด้วย